รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดด ควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกล ออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจขาวบอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมและนี่คือรายการตะลอนขี่นะครับผมแล้วผมวันนี้เก่งตะลอนขี่ก็ไปผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่เวโรน่า ฟาร์มนะครับผมที่ทับลานนะฮะ และท่านที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คืออาจารย์เลิศเวสเทิร์นอาร์ตนะครับผมซึ่งเป็นผู้ร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับอาจารย์เลิศครับในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยฮะเป็นงานอะไรครับอาจารย์เลิศ
จริงๆได้เป็นงานปศุสัตว์ของทับลานครับผมประกวดโคประกวดประกวดมีการประกวดโคประกวดแข่งวิ่งควายแล้วก็แข่งนกจุกหัวจุก
อ๋อครับ
ประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็มีกิจกรรม
อ๋อครับ
cowboy night
cowboy night ด้วย
สามวันสามคืนเลยครับผม
สามวันสามคืน
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็แล้วก็มีกิจกรรมของกลุ่มคาวบอยพันแปดที่ซึ่งมาร่วมกิจกรรมมาร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ก็ อ่า ใช่ใช่ใช่ก็เห็นพี่ๆน้องคุณนะคุณตากันอยู่ดีนะฮะ
ครับผม มาสร้างสีสันในในการจัดงาน
ครับ
ครับผม
และกิจกรรมกลุ่มพันแปดนะครับอาจารย์เลิศเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับม้าแล้วก็คาวบอยพันแปดซึ่งเพื่อนๆเรารู้ดีกันอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับ วันนี้เนี่ย มีอะไรมานำเสนอแบบเป็นพิเศษหรือเปล่าครับของกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มพันแปด
ของสำหรับวันนี้วันนี้วันนี้เราก็กำลังกำลังสร้างทำกิจกรรมฟาดแส้กันแข่งขันฟาดแส้กัน
ออกการแข่งขันฟาดแส้ด้านหลังนี้นะครับผม
ชิงรางวัลกันนิดหน่อยฮะเป็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันสนุกสนุก
ครับผม ฮะ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับอย่างเช่นเห็นเมื่อวานเขาว่าอะไรนะ
เมื่อวานมีการแข่งม้าไอ้ขี่ม้าขี่ม้ายิงปืน
แข่ง ขี่ม้ายิงปืนแล้วก็
ผมชักปืนเร็ว
ชักปืนเร็วแข่งจริงชักปืนเร็วเงินรางวัลเท่าไหร่ฮะเจ็ดหมื่น
ครับผม ครับผม เจ็ดหมื่นบาท
ค่าสมัครคนละเจ็ดพันนะฮะ
คนละเจ็ดพันเอ่อได้ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณมาโนชเจ้าของฟาร์มครับผม
ครับผมคุณมาโนชก็ช่วยอนุเคราะห์ในเรื่องของของรางวัลและเงินรางวัล
ครับผม
นะครับผมแล้วเมื่อกี้พี่เลิศว่าอะไรนะฮะ
ก็อนาคตเราจะทำที่นี่เป็นสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวของของปราจีนบุรี
อ๋อครับ
จะให้ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมฟาร์มมาชมฟาร์มแพะฟาร์มแกะแล้วก็อาจจะมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาตามฤดูกาลต่างๆใช่ครับ
มีที่พักด้วย เห็นเขาเอ้ยเห็นมีหลายๆแนว
และหลายแนวครับ
หลายๆแนวมีแนว western
western
แนว
แนวแล้วก็แนวอิตาลีโมร็อกโกครับผม
โมร็อกโก อ่าครับผมตอนนี้มีหลายแนวคือ
มีหลายแนว
ที่นี่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับผม
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลยของของปราจีนบุรีครับผม
ที่ใหม่ ของปราจีนบุรีท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวปราจีนบุรีก็เชิญได้
เป็นได้นะครับ
ที่อำเภอทับลาน
อำเภอ
ตรง
ตำบลตำบลทับลานอำเภอนาดี
อ๋อตำบลทับลานอำเภอนาดี
ตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติ
นาอาทับลาน
ทับลานครับผม
ตรงข้ามอุทยานแห่งชาติทับลานนะฮะหาไม่ยากครับผมหาไม่ยากติดถนนใหญ่เลยนะครับผม บรรยากาศดีจริงๆครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับบรรยากาศรอบๆงานกันเลยครับผมไปครับอาจารย์ครับเชิญนำครับ
นักกีฬาพร้อม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แนะนำก่อนนะนี่คือเก่งตลอนขี่ครับ
ครับอันนี้คือเก่งตอนขี่ครับ
พิธีกรที่ไม่เคยลงทุน
จะดีมากครับ
ยืมทุกอย่างชุดกูยืม
วันนี้แนะนำใช่ไหมฮะแนะนำใช่ไหม
อ้าว
ครับ นักกีฬาฟังนะครับนะฟังเสียงลูกหวีดแล้วก็ยิงลูกโป่งนะครับนักกีฬาพร้อม นี่
เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดดควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกลออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจคาวบอย
อาลี
โลกเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลไปแม้ว่าชีวิตดูวุ่นวาย ใครจะเป็นยังไงฉันคือคาวบอยถ้าหากเธอลองมองดูฉันและอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ฉันคิดว่ามันแสนสุขเกินใคร เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดดควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกลออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจคาวบอย โลกเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลไปแแม้ว่าชีวิตดูวุ่นวาย ใครจะเป็นยัง
ชีวิตลูกสาวคุณเลยเหรอ เอาอย่างนี้ จับมันเป็นก็ได้ ตายก็ได้ฆ่ามัน
ต้องจัดการมันให้อยู่ลูกพี่ อย่ายอมมันเฮ้ยลูกพี่เอาเลย
เฮ้ยพวกเรา
เอามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
จัดการ ทำไมลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
หยุดยิง มาดูมันก่อนว่ามันจะเอายังไง
ดูต้องต้องเจอกู ต้องเจอกู
เออ นี่แหละว่า ในเขตอำเภอปากช่องและจังหวัดสระบุรีเรายังใช้อยู่นะครับ
เรามาดูความแม่นยำค่ะ
โอ้โหเป็นไงฮะ นี่แหละฮะเฮ้ย
หลากหลายความสามารถนะคะ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นแค่เชือกเปล่าๆนะคะ เชือกที่เราใช้ล่ามวัวผูกวัวนะคะ อันนี้เราสามารถนำเป็นมาเป็นการละเล่นนะคะ แล้วก็กีฬาของเหล่าบรรดาคาวบอยจริง ๆ กันค่ะ ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความสามารถมากๆเลย โปรโมทสักนิดนึงนะคะนายอำเภอนะคะที่ขี่ม้ายิงปืนเมื่อกี้นะคะ หลากหลายความสามารถค่ะกับปืนโมเดลน้ำหนักหนึ่งกิโลห้าขีดเลยนะคะ อันนี้เป็นการโชว์นะคะ เป็นเทคนิคในการ ควบ
อย่างนะไปดูนะฮะ ดูม้าตัวนี้นะครับถูกปืนยาวยิงเข้าไปเต็มที่นะครับดูฮะ
ไม่เสียเวลาตบบ้องหูไอ้นี่ทีเฮ้ยปรบมือโทษทีเฮ้ยเรานี่ก็เคิมตามเขาปรบมือดังๆต้อนรับไมเคิลแจ็คสัน
เปิด ขอเสียงปรบมือต้อนรับไมเคิล
โอ้โหหลายพัน
โอ้โห นะครับ
โยเย เน้นๆเลย โอ้โห มาดอนน่าจะใช้สายพานเลย ธรรมดา ให้ไปโรงเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้า ถึงโรงเรียนห้าโมงเย็น เหรอ มันเดินแบบนี้ ขับวินมอเตอร์ไซค์อีกต่างหาก โอ้โหขาเต้น
ไอ้บ้าไม่ขึ้นที่ไหนขับไป น้องๆหนูๆนะครับ
คนดูหายแล้วตอนนี้
นี่ฮะ ที่จัดเต็มครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
สำหรับพี่มาโนดวันนี้บอกมานะคะ
ครับผม อ่า
ครั้งแรกยิ่งใหญ่ขนาดนี้งานต่อไปยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะและไม่ใช่แค่สามวันด้วยนะคะ
ใช่อ่าโอเคครับผม
จะบอกว่าเลยค่ะ
โอ้โหรถคันนี้มันซื้อมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆครับ นี่ครับหนึ่งเดียวครับกับอาเฉินฮะในการตีแส้ไฟครับ โอ้โห
โชว์สุดท้ายของชีวิตเขาก็แล้วครับ
มันมันจะตายคืนนี้เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อาอาซอใหญ่ครับ นี่แหละครับ
อ่าและที่เพิ่งจบไปนะครับผมก็เป็นอ่า บรรยากาศนะของที่เวโรน่า ฟาร์ม at ทับลานแห่งนี้นะครับผมและคราวหน้านะครับผมเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนนะฮะหรือถ่ายทำอะไรมานำเสนอกับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะฮะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับผมแล้วมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ เดี๋ยวเจอกันครับ